เฮลิคอปเตอร์
อ้าวแนะนำดิอันนี้ อันนี้คืออะไร พูดดังๆสิ
ว่าง
อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือตัวอะไรครับลูก อ๋อ อีกัวน่า โอ้วันวันนี้เราเราให้พี่กันดั้มครับ เด็กชายกันกวิน พี่พี่กันดั้มอย่าเอามือเข้าไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อ่า เดี๋ยวพี่กัดมือนะ
ที่มีเฮลิคอปเตอร์ไป
เอาเอารีวิว รีวิวให้ป๊าป๊าก่อน อ่า รีวิว อ่า อันนี้คือนกแก้วอะไร
นก
green green อะไร green cheek เหรอ ใช่ไหม เออ นกแก้ว green cheek ไหนไหนไหน อันนี้ อันนี้ sun conure ระวังมันกัดมือนะ อย่าเอามือเข้าไป
ปวด
อันนั้น อันนี้ African grey African grey มีกี่ตัวครับลูก
ตัวข้างใน
อ๋อ มีตัวหนึ่ง
มีตัวนี้
เขากินอะไรน่ะ พี่กันดั้ม
ตัวตัวข้างบนตรงนั้นด้วย
เนี่ย African grey
มันไม่รู้เขาเขากิน
อืม ถามเขาสิว่าว่าเขากินอะไรเป็นอาหาร ถามดูสิ
เขากินอะไรครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องต้องระวังต้องระวัง เดี๋ยวกัดมือ
ตอนนี้จิกแรงสุด
ใช่ใช่เราต้องระวัง มาดูฝั่งนี้สิ ฝั่งนี้มีอะไรนี่ เอาเร็ว เอารีวิวป๊าป๊ากำลัง อ่า ถ่ายอยู่ อุ้ยน้องง่วงนอนหรือเปล่า
ข้างหลังคุณ
อ๋อ ข้าง อันนี้ร้านร้านค้าเขา ไม่ต้องเข้าไปมา เรามาถ่ายดูสัตว์เลี้ยงนี่
ตรงนี้ด้วย
อันนี้เป็นนกแก้ว อันนี้ อันนี้เป็นอ่า sun conure
ท่านคุณเหมือนกัน
ใช่ ใช่ เป็นนกแก้ว sun conure ตระกูล sun conure ใช่ เออ อันนี้พี่กันดั้มกำลังรีวิวให้ดูนะครับ อ่ะ เอาพี่กันดั้มพาไปดูอะไรอีก มีอะไรอีกครับ พาไปดูอะไรอีก นี่นี่ฝั่งนี้ ไป รีวิวก่อน <laughs> สนใจแต่ สนใจแต่เครื่องบิน <laughs> จะไปดูเครื่องบิน อ่ะ อ่ะรีวิว นี่นี่ อันนี้ อันนี้คืออะไร อ่า อธิบายหน่อย อันนี้คือคอกอะไรครับ
ก็จะตาย
อ๋อ อันนี้คือคอกกระต่าย โอ้ มีกี่ตัวพี่ก็นับนับหน่อยสิ เอานับดังๆ
เดี๋ยว
เอานับด้วยมีกี่ตัว อันนี้เป็นกระต่ายครับ อันนี้น้องเขาพามาดูกระต่ายครับ พี่กันน้ำ เด็กชายกันกวิน เอานับ นับดังๆ นับดังๆ มีกี่ตัว
หนึ่งสอง สามสี่ เจ็ดแปด
วันนี้เรามาถ่ายกระต่ายครับผม
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
นี่ครับกระต่ายเขาก็โอ้โห
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
นอนเล่นกันสบายเลยครับ มีลูกไหมพี่กันน้ำมองเห็นไหม สิบเจ็ดตัวใช่ไหม โอ้โห
มี สิบเจ็ดตัว
ครับ วันนี้เราขออนุญาตถ่ายลงคลิปครับผม อันนี้อยู่ที่สวนน้ำจังหวัดสุรินทร์ครับ ข้างศาลากลางใหม่ครับผม แล้วนี่อะไรลูกมาดูตรงนี้ อ่ะอ่ะพาไปก่อน อ๋อ อันนี้น้องเหมียว อุ้ย อันนี้ก็มีน้องเหมียวด้วย นับดูสิน้องเหมียวมีกี่ตัว สามตัว
สี่มีตรงนี้
อ๋อสี่ตัวพันอะไรเราไม่ดูนะครับ ตอนนี้ก็เปิดเปิดพัดลมให้น้องด้วยนะครับ อย่ามือแหย่เข้าไปนะลูก หมดได้ยังครับ สัตว์เลี้ยงหมดหรือยังอยู่ที่สวนน้ำอ่ะ หมดแล้วเอาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย โอเค รีวิวจากพี่กันดั้มครับผม บ๊ายบาย